นี่ น้ำเต้าหู้2ครับ ไม่เน้นหวานครับ ครึ่งเดียวพอ ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ100ครับ
5 บาทครับ5 บาท
โอ้5 บาทเลยครับโอ้ยังมีอยู่ในโลกมันโลกประเทศไทยนะครับถุงละ5 บาท
คือแล้วมันได้เปล่าอะครับ
เอาซื้อมาเหมือนได้เปล่าโอ้ใส่น้ำตาลให้ด้วย5 บาท
ไหลสดเลย
โอ้ ทำไมไม่เบาไฟหน่อยครับมันร้อนเกินไปครับ เรา
ไม่ได้ครับไม่ได้
จะได้ไม่ต้องเป่า ทำไมครับ ผมจะซื้อ6 บาทขายไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
ขายแค่5 บาท
5 บาท
แวะมาชิมกันได้นะครับคือร้านนี้เขาขายแค่5 บาท
ไหลสดแน่นอน
ขายแพงวันนี้ของไม่ยอมขาย
5 บาทเองครับ5 บาทครับ
5 บาท ช่างยอดพาชิมครับ